สวัสดีครับผมโอ้โหผมนะครับช่อง Payhowogigi วันนี้มารีวิวท่อแดดนะครับผม ท่อแดดผ่าสูตรที่เด็ดทางนะครับผม ลูกค้าส่งมาผ่าจาก จังหวัดอะไรก็ไม่รู้นะครับผมจำไม่ได้นะครับต้องขอโทษทีนะครับผมนี่ครับผม ท่อเดิมผ่านะครับผม คือปลายลูกค้า ส่งมาให้ใหม่ๆเลยนะครับผมปลายใหม่เลยนะครับ ถึงได้พันแบบนี้ไว้นะครับผม ท่อเดิมผ่าสูตรที่เด็ดทางร้านครับ
ท่าคอยเพชรบุรี
นะครับ ส่งมาจากท่าคอย อำเภอท่ายางเพชรบุรีครับผมใบนี้นะครับ เสียงเดินเบานะครับผม
ถ้าปลาย เดิมทะลวงตรงนี้จะได้เสียงประมาณนี้ เดี๋ยวจะมีเสียงอีกแบบหนึ่งให้มีสองเสียง ถ้าปลายตัวนี้
ครับปลายงอเสียงประมาณนี้นะครับผมเนี่ยค่อยๆไล่ขึ้นเลย
ลองปลายตัวนี้ ลองปลายตัวนี้มา
เดี๋ยวจะลองไส้ตรงด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะลองไส้ตรงด้วยนะครับ ปลายไส้ตรงด้วยนะครับตัวนี้ปลายงอนะครับผม ของลูกค้าส่งมานะครับส่งมาทั้งท่อทั้งทั้งปลายนะครับผมส่งมาทั้งลำเลย เสียงจะประมาณนี้เดี๋ยว ลอง
อัดแวะแน่นอน โอ้น้ำมันก็จะหมุนแล้ว <laughs> คันนั้นหมุนไปแล้ว
เดี๋ยวลอง
เฮ้ยไปจอบไอ้นั่นวะ
ปลายตรงนะครับ ว่าไปจอบปลาเนี่ย
ขี่ลงไปเบิ่งก่อนจะเข้า เดี๋ยวรีวิวท่อเสร็จก่อนเดี๋ยวลงไปดู เลี้ยวเราไปถามไผ ถามใคร
จ้อยวะ
ถามมันไหน
เมื่อวาน
หมู่บ้านมันสิเขิน
อ้าวฝนไม่ตก
มื้อนี้ มื้อนี้ฝนตกลองไปเบิ่ง
ตัวนี้ อ้ายร้อนร้อน มาลอง
ลอง
ตัวนี้
ใส่ตัวนี้ดู ลองสองไส้นะครับไส้ตรงกับไส้งอ ตอนนี้ใส่ตามสูตรทางร้านนะครับผม
มันทำได้สอง
ทำได้สองแบบ
สามแบบอ่ะ
ทำได้สองแบบนะครับไส้ตรงกับไส้งอ
ไส้ตรงจะซับกว่านะ
เสียงจะซับกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นิ่มกว่า
ใช่นิ่ม เพราะว่าไส้ตัวนั้นท่อมันใหม่มากเลยไม่อยากแตะ
ไม่อยากพา
ต้องทะลวงแล้วแยงไส้เลย
ครับผม ยัดใยแก้ว
เนี่ยไส้เก่าตามสูตรใส่แก้วเหมือนกันเลยใส่ไม่เยอะเลยนะแต่ตัวนี้เต็ม
นี่นะครับผม ท่อเดิมผ่าสูตรครับผมใส่แล้วรถวิ่งดีแน่นอนครับผม
ดีมาก
ดีมากเลยแหละ แต่ต้องจูนรถให้
ฟังเสียงได้
เนียนๆเข้าๆนะครับ
ทำเครื่องให้มันเข้าเลยตรงนี้
ทำเครื่องให้เครื่องเครื่องสมบูรณ์ท่อ